บทที่ สี่สิบสี่ ในความลุ่มหลง อึ้งกิมฮูยิน มีท่ารางแคล้วคล่องว่องไวยิ่งนัก โฉบฝ่าอากาศดังสกุณาลอยละเลี้ยวลงบนหินใหญ่อีกก้อนหนึ่งที่อยู่ข้างกายแป้งเงินฮูยิน แป้งเงินฮูยินไม่ได้ตะปบมือไปขวา และไม่ได้งอนิ้วดีดดัชนี เพียงแต่ร้องสู้เบาๆกล่าว พวกเรากำลังรอท่านอยู่ อึ้งกิมฮูยินมิทันตอบ ชายชราก็เงยหน้าขึ้นมามองอึ้งกิมฮูยินแวบหนึ่งกล่าว หากท่านยังไม่ปรากฏตัว น่ากลัวชีวิตชราของเรารักษาไม่อยู่แล้ว ในแสงอาทิตย์ตาทั้งสองของมันถึงกับขุ่นขาวราวมีหมอกควันบดบังไว้อีกชั้นหนึ่ง ทั้งเลือนรางทั้งลี้ลับหน้าหวาดหวั่น แต่แป้งเงินฮูยินกลับถาม วาจาของมันท่านยังจะเชื่อถืออีกหรือไม่ อึ้งกิมฮูยินสั่นศีรษะตอบ เราเพียงแต่ทราบ แม้นับว่าท่านฆ่าผู้คนหมดสิ้นทั้งแผ่นดิน ก็ต้องไม่ฆ่ามัน แป้งเงินฮูยินแค่นหัวโรกล่าว หากวันนี้มันไม่ให้คำอธิบายที่พอใจแก่พวกเรา เราไม่เพียงจะฆ่ามันทันทีเท่านั้น ท่านก็ต้องชิงลงมือเช่นกัน อึงกิมฮูยินกล่าว ที่จริงเราก็ใคร่จะทราบอย่างยิ่ง มันใช่มีวิชาแพทย์เหลือเลิศเหนือเทพยดา สามารถพลิกกฎเกณฑ์ของฟ้าชุบชีวิตให้ฟื้นขึ้นมาได้จริงหรือไม่ ชายชราถอนใจกล่าว สองท่านหรือพวกท่านไม่เคยได้ยินคำ สามารถรักษาไม่รักษาเอง ไม่ต้องพร่ำไร้สาระอีกแล้ว แป้งหูยินตวาดเสียงเย็นชาแล้วกล่าวต่อ กงซุนเก่ง บอกกับเราตามความสัตย์ ยามใดสรรพคุณของยาสูญสลาย พวกเราใช่จะกลายเป็นสภาพเช่นสองนางนั้นหรือไม่ นางชี้ไปยังซากศพสตรีสองนางที่ลอยอยู่บนผิวน้ำ ชายชราผู้นี้ถึงกับเป็นห้วยที่ฮือองกงซุนเก่ง ที่นามกระเดืองเรื่องลือในยุทธจักรยุคก่อน กงซุนเก่ง กงซุนเก่งทอนใจตอบ มีเล็กน้อยที่ไม่คล้าย คือพวกท่านเยาว์วัยกว่าพวกนางมาก และต้องไม่กลายเป็นอัปลักษณ์ขัดตาปานนี้ด้วย เป็นเงินหัวยินตวาเสียงเกรี้ยวกราด ความหมายของคงอัปลักษณ์ขัดตาหรือกงซุนเก่งหัวร่อตอบ ยังคงเป็นคำเดิม แต่โบราณชมสคลานเชกเช่นคุณพล ไม่ยอมให้ผู้คนเห็นผมขาว เสียงของแป้งเงินหัวยินยิ่งเกลียวกราดกว่าเดิม ก่อนนี้ท่านว่าอย่างไรท่าน กงซุนเก่งสอดคำทันที เรารับปาก หาวิธีรักษาวัยสาวของพวกท่านไว้ยืนยงไม่ชราตลอดไป โฉมหน้าของสองท่านมิใช่จนบัดนี้ยังไม่มีความเปลี่ยนแปลงหรือไรแป้งเงินหูหญิงกระทืบเท้าตวาดแต่พวกเรายังคงต้องกลายเป็นเช่นสองนางนั้นหรือ กงซุ่นเก่งกล่าวว่าเท่าที่สองนางกลับกลายเป็นสภาพนี้เนื่องเพราะชีวิตของพวกนางสุดสิ้นสรรพคุณของยาย่อมต้องสูญสลายพวกนางจึงกลับสู่เขาดั้งเดิมไปเองแป้งเงินหูหยินกล่าวว่ายาเหล่านั้นกงซุ่นเก่งตอบว่ามีสำรองไว้มากเกินพอขอเพียงสองท่านกินตามวันเวลารูปชมต้องไม่เปลี่ยนแปลจากนี้โดยเด็ดขาดกงซุ่นเก่งกล่าวแล้วหัวเราะแต่เป็นเสียงหัวเราะที่เสียดแทงใจผู้คนจนหนาวเหน็บได้แป้งเงินหูหยินที่ได้เห็นได้ยินต้องสยองกายด้วยความหนาวเหน็บเฮือกหนึ่งแต่อึ้งกิมหูหยินถอนใจส่งเสียงพวกท่านยังเข้าใจสรรพคุณของยาเหล่านั้นสามารถคุ้มครองโฉมหน้าของพวกเราไว้ตลอดกาลกระทั่งตายไปยังไม่เปลี่ยนแปลได้หรือแป้งเงินหูหยินโพลงขึ้นท่านใช้กล่าวเช่นนี้หรือไม่กงซุ่นเก่งสันศีษะตอบระวังให้ท่านทั้งสองอย่าลืมเสียเราเป็นเพียงมนุษย์ไม่ใช่เทพยดาแป้งเงินหูหยินกับอึ้งกิมหูหยินหันมองกันแวบหนึ่งไม่ได้ส่งเสียงอีกแต่กงซุ่นเก่งโฮโร่กล่าวต่ออีกประการคนเมื่อตายไปแล้วรูปเขาจะเปลี่ยนเป็นอย่างไรในเลยมีความสำคัญเหลืออยู่ได้หรืออึ้งกิมหูยินถอนใจเบาๆเงยหน้ามองท้องฟ้ากล่าวใช่คนก็ตายไปแล้วยังเกี่ยวข้องสนใจมากหลายปานนั้นไปใหญ่กงซุ่นเก่งกล่าวน้ำแหนงนี้เป็นหนึ่งไม่มีสองทั้งแผ่นดินคุณค่าสูงล้ำหาที่เปรียบไม่ได้หากไม่สามารถใช้ยาที่สองท่านต้องการ ก็ไม่มีปัญญาปรุงขึ้นอีกแล้วมิทันขาดคำแปงเงินหูยินโฉบออกไปคว้าซากศพหนึ่งที่ลอยบนผิวน้ำพุ่งปราดขึ้นสู่ริมฝั่งอย่างว่องไวอึงกิมหูยินก็พุ่งตัวแทบพร้อมกันคว้าศพอีกซากหนึ่งขึ้นไปบนฝั่งเช่นกันกงซุ่นเก่งเบือนสายตามองพลางส่งเสียงสองท่านไม่ส่งแล้วก้มศีรษะสลักรูปศิลาของมันต่อไปอึงกิมหูยินและแป้งเงินหูยินที่พากันแค่นเสียงแล้วหิ้วศพทั้งสองซากโฉบกลับไปในเส้นทางเดิมหายลับในชั่วพริบตาเดียวกงซุ่นเก่งทำงานของมันต่อไปเสียงค้อนเสียงสิ่วกระทบกันติงๆตลอดเวลาจนครู่ใหญ่มันจึงหยุดมือลงพลันส่งเสียงท้ารกน้อยเจ้าจับเจ้าบนคบไม้ไปใหญ่กันวาจาพอขาดคำลีซิ่วโฉบราดลงจากต้นไม้ใหญ่ข้างแอ่งน้ำคล้ายบังเอิญคล้ายตั้งใจ ถึงกับลอยตัวลงบนก้อนหินที่เมื่อครูอึ้งกิมหูยินยืนอยู่กงซุ่นเก่งเงยหน้าขึ้นมองดวงตามีประกายนุ่มนวลปราณีอย่างพิสดารกว่าตะมองลี่ซิ่วพลางกล่าวแอ่งน้ำนี้ใสราวกระจกเงาเจ้าสมควรทราบเรามองในแอ่งน้ำไม่ผิดกับเงยหน้าขึ้นกว่าตามองเลยลีซิ่วกล่าวว่าตอนนี้ทราบแล้วลีซิ่วตอบด้วยหนักแน่นเยือกเย็นผิดธรรมดาแล้วถามผู้อาวุโสคือห้วยทีฮือองหรือ กระทั่งคันเป็ดเราก็ทิ้งไปเนิ่นนานแล้วยังเป็นประมงผู้ซ่อนกายได้กันหรือสำหรับพริกฟ้านั้นหลอกลวงผู้โง่เขลาดอกลีซิ่วยังจะถามกระไรกงซุ่นเก่งรีบถามขึ้นก่อนเจ้าสะกดรอยตามพวกนางมาถึงที่นี้กระมังหรือลีซิ่วรับโดยเปิดเผยตรงๆกงซุ่นเก่งชมเชยทายาทของซิ่งเกียมสัวจึงมีขวัญและสายตาเหนือธรรมดาจริงๆลีซิ่วพลงด้วยความตระหนกผู้อาวุโสเพียงเห็นท่ารางที่โฉบลงมาจากต้นไม้ของเจ้าเราก็ทราบแก่ใจแล้วลีม่อหุนเป็นผู้ใดของเจ้าหรือลีซิ่วกล่าวว่าบิดาผู้ล่วงลับเจ้าคือลีซิ่วไอเติบใหญ่ถึงป่านนี้แล้วหรือหยุดถอนใจยาวอีกครั้งกงซุ่นเก่งกล่าวต่อผ่านวันเวลาอย่างไรกันแล้วคว้าสิวขึ้นมาเกาศีรษะด้วยท่าทีหงุดหงิดกลัดกลุ้มอย่างยิ่งผมขาวพอถูกเกาแหวกออกปรากฏรอยธูปศีลของหลวงจีนขึ้นเก้าจุดลีซิ่วที่เห็นชัดตาต้องพลงด้วยความประหลาดใจ ผู้อาวุโสปลงผมสู่ร่มกาสาวพัสแต่เมื่อใดกงซุ่นเก่งขมวดคิ้วถอนใจตอบสิบสามสิบสี่เป็นเวลาเนิ่นนานปีมาแล้วหยุดถอนหายใจอีกครั้งกล่าวต่อนั่นจะมีประโยชน์ใดยังไม่พ้นอาสวะยังไม่สามารถชำระกิเลสจากใจกอดคัมภีร์ท่องพระธรรมคำสอนก็เสียเปล่าลิเซียวขมิ้นมองกงซุ่นเก่งด้วยความตื่นเต้นสงสัยกงซุ่นเก่งพลันถอนใจถามเจ้ารู้จักอะไรคือพระเราตอนแรกก็ไม่รู้จักภายหลังถามหลวงจีนชราในวัดเจ้าทราบมันตอบอย่างไรลิซิวส่งเสียงไม่ทราบอีกครั้งมังกรคำรามในป่าโกรนลิซิวสันศีรษะบอกไม่เข้าใจกงซุ่นเก่งกล่าวตอบเราบอกว่าไม่เข้าใจเจ้าว่าหลวงจีนยังกล่าวอะไรมาผู้เยาว์ล้างหูน้อมรอรับฟังกงซุ่นเก่งกล่าวว่าดวงตาในโครงกระดูกลิซิวฝนหัวเราะเพราะไม่เข้าใจจริงๆกงซุ่นเก่งจึงอธิบาย เราปิดประตูเค้นสมองครุ่นคิดสามวันสามคืนจึงเข้าใจ นั่นคือตายไปครั้งเกิดใหม่อีกคราแต่เรากระทั่งตายยังไม่กล้าไหนเลยจะเกิดใหม่ได้อีกครั้งตอนลุกนั่งครุ่นคิดถึงแต่พวกนางยามหลับนอนยิ่งนึกถึงพวกนางแม้ตอนสวดมนต์ก็คิดถึงพวกนางหากพวกนางยังไม่ได้วิวากับผู้คนไม่แน่ว่าเราต้องช่วงชิงพวกนางกลับไปบ้านแต่พวกนางมีเพียงวิวาเท่านั้นยังเป็นภรรยาของสหายรักทั้งสองคนของเราด้วยลีซิ่วเมื่อมองกงซุ่นเก่งจนตะลึงลานเห็นมันยกสิวขึ้นเกาศีรษะหลายหลายครั้งแล้วกล่าวต่อไปภรรยาสหายไม่อาจระคายและเราก็ไม่ใช่สัตว์ที่เลวกว่าเดรัจฉาน พลันหันไปถามลีซิ่วเพียงครุ่นคิดถึงความงามของรูปเขาของนาง ควรไม่นับเป็นบาปกรรมอุกฤษอย่างไรใช่หรือไม่ ลีซิ่วผงกศีรษะตอบสมควรไม่ใช่เชกเช่นกับผู้ใดเขียนโครงยอดเยี่ยมมาบทหนึ่งท่านชมชอบจนสุดประทับใจเอื่นแต่เช้าจวบค่ำทุกวันเวลาก็ไม่เห็นจะเป็นบาปกรรมเลยเราก็คิดเช่นนี้กงซุนเก่งกล่าวแล้ววางค้อนลงกับพื้นประคองรูปหินก้อนนั้นขึ้นกล่าวต่อเราอย่างมากเพียงสลักรูปเขาที่งดงามของนางไว้เท่านั้นลีซิ่วเบือนสายตามองพลางพล่องถามเป็นเงินหูยินใช่ยังมีอึ้งกิมหูยินมาพวกเราไปดูในด้านนั้นกันกงซุนเก่งกล่าวแล้วกระโดดขึ้นยืนแล้ววิ่งกระโดดไปอีกทิศทางด้วยทีท่าลิงโลดยินดียิ่งลีเซียวดูเอากับกิริยาของกงซุนเก่งแล้วหากบอกว่ามันคล้ายเป็นเด็กทารกกลับมิสู้บอกว่ามันคล้ายเป็นคนวิกลจริตคนปัญญาอ่อนมากกว่าในแสงอาทิตย์เข้าหน้าของรูปสลักจากศิลาเด่นชัดเป็นพิเศษลีซิ่วมองดูรูปสลักของอึ้งกิมฮูยินมากกว่าธรรมดาพลันบังเกิดความคับแค้นเสียใจอย่างบอกไม่ถูกเขาหน้าของอึ้งกิมฮูยินละไม้เหมือนมารดาไม่ผิดเพี้ยนเลยกงซุนเก่งชี้ชี้จิ้มจิ้มพลางกล่าวยามโกรธยามยิ้มยามแง่งอนของพวกนางล้วนแล้วมีเสน่ห์รัดลึงใจปันเราต่างสลักทุกเข้าของพวกนางไว้บนก้อนหินและมีแต่ใช้วิธีนี้จึงสามารถรักษาเขางามสักรานของพวกนางดำรงไว้ชั่วกาลนานลีซิ่วโพลงขึ้นก้อนหินก็มีวันแตกปินไปจนได้เราไม่ได้เห็นการไกลถึงปานนั้นกงซุนเก่งยักไหล่แล้วกล่าวต่อเราอย่างมากเพียงสามารถมีชีวิตอีกสิบกว่ายี่สิบปี รูปสลักเหล่านี้สมควรพอจะรักษาจนถึงช่วงเวลาก่อนเราจะขาดใจตายสำหรับเมื่อเราตายไปแล้วจะกลายเป็นเช่นไรเราไม่ล่วงรู้เลยและไม่สามารถสนใจแยแสด้วยจะว่าใช่หรือไม่ลีซิวจำต้องถามอึ้งกิมหูยินกับแป้งเงินหูยินที่เป็นเป็นก็เป็นผู้อาวุโสสร้างขึ้นมาหรือไรแน่นอนนอกจากเราผู้เฒ่ายังมีผู้ใดเก่งกล้าสามารถปานนี้ลีซิวกล่าวว่าใช่ปลอมแปลงโฉมหรือไม่ลีซิวอดไม่ได้ต้องสอดถามแล้วแต่กงซุนเก่งย้อนถามเจ้าก็รู้จักอะไรเรียกว่าปลอมแปลงโฉมลีซิวกล่าวว่ากำลังต้องการเรียนรู้ถามผู้อาวุโสกงซุนเก่งกล่าวว่าสวมวิกผมปลอมติดหนวดเคราปลอมเปลี่ยนเสื้อผ้าที่ผิดกัน เยี่ยงนี้คือการปลอมแปลงโฉมธรรมดาแต่ความจริงสมควรเรียกว่าเปลี่ยนเครื่องแต่งกายและก็เป็นวิชาปลอมแปลงชั้นต่ำที่สุดส่วนใช้ตัวยาทาถูบนใบหน้านั่นเป็นฝีมือสูงกว่าเล็กน้อยแต่ในสายตาของเรายังคงเป็นการเล่นเช่นทารกและก็ปลอมได้เลวทรามอย่างยิ่งหากว่าถลกหนังหน้าคนออกมามีเพียงอำมหิตโหดเหี้ยมเท่านั้นยังเป็นการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาคงเป็นคนเดียวอยู่นั่นเองผู้อาวุโสไฉนสามารถเปลี่ยนคนจำนวนมากมายให้มีเค้าหน้าเดียวกันหมดสิ้นลีซิวรีบถามต่อไปกงซุนเก่งย้อนถามอีกเจ้าทราบไฉนเค้าหน้าของคนเราจึงผิดแปลกแตกต่างกันไม่รอให้ลีซิวตอบชิงอธิบายต่อไปนั่นเนื่องเพราะโครงกระดูกและกล้ามเนื้อที่ผิดกันขอเพียงลดให้บางหรือเพิ่มให้หนาเช่นเดียวกับแบบที่มีอยู่ก็ไม่ยากจะสร้างขึ้นมาอีกคนหนึ่งแต่แน่นอนย่อมต้องหาพบคนที่มีโครงกระดูกและกล้ามเนื้อใกล้เคียงกันจึงจะง่ายได้ขึ้นอีกมากหลาย มิเช่นนั้นก็ต้องตัดเนื้อทั้งต้องขุดกระดูก มีเพียงยุ่งยากเท่านั้นยังจะเกิดผิดพลาดอย่างง่ายดายอีกด้วยนั่นย่อมลำบากยากเข็ญยิ่งกงซุนเก่งสันศีษะระรัวกล่าวในสมุนไพรใบยาอย่างน้อยมีสองร้อยสิบชนิดที่มีประสิทธิภาพให้ชาด้านสิ้นความรู้สึกฉีดไปในสองเท้าแม้ตัดเท้ามันออกมายังคงสามารถเดินได้โดยไม่รู้สึกเจ็บปวดแต่ทว่ายานั้นไม่อาจใช้มากเกินไปมีเช่นนั้นผู้นั้นจะกลายเป็นคนปัญญาอ่อนเจ้ารู้จักอะไรเรียกว่าปัญญาอ่อนหรือไม่ ลีซิวพงศีรษะแล้วสยกกายด้วยความหนาวเหน็บเฮือกใหญ่แต่ยังคงถามว่าด้านเขานาย่อมผิดกันกระมังขนคิ้วพอจะถอนไปให้ยาวให้สั้นเปลี่ยนรูปตามความพอใจได้ หนังหน้าจะให้บางให้หนาชั้นเดียวหรือสองชั้นดังจมูกจะให้สูงให้ต่ำล้วนแปลเปลี่ยนได้ง่ายได้ยิ่งลีซิวมิอาจไม่เห็นพ้องเหล่านั้นนับว่า ง่ายดายกว่าขุดกระดูกตัดเนื้อมากมายนักแต่ยังฝืนยิ้มถามผู้อาวุโสก็ใช้ตามกรรมวิธี สร้างเอื้องกิมหูยินกับแป้งเงินหูยินมาทีละคนเลยสีหน้ากงซุนเก่งระลื่นแจ่มใสหัวเราะคักๆตอบ นอกจากดวงตาพวกนางแทบจะไม่มีส่วนสัตว์ผิดกันแม้แต่สักน้อยนิดดวงตาหรือลีซิวทวนคำด้วยความตื่นเต้นกงซุนเก่งพงกศีรษะตอบ จวบจนบัดนี้เรายังไม่มีความสามารถให้ดวงตาของพวกนางกลับกลายเป็นเช่นเดียวกัน และไม่กล้าทดลองเรากลัวก่อกวนไม่ดีพวกนางจะกลายเป็น คนตาบอดไปหมดสิ้นลีซิวกล่าวว่าผู้อาวุโสคล้ายเพียงซากสตรีทุกนางให้คล้ายเอื้องกิมหูยินและเป๊ะเงินหูยินเท่านั้นเราเพียงมีความประทับใจในสองนางนี้เท่านั้นและมันก็เพียงต้องการให้เราสร้างเขาของสองคนนี้ลีซิวกล่าวว่ามันคือผู้ใด จบบทที่สี่สิบสี่